การสืบค้นทรัพยากรสารสนเทศและการจองหนังสือของสำนักหอสมุดกลาง มจพ เริ่มจากการเข้าเว็บไซต์สำนักหอสมุดกลาง Library dot K M U T N B dot A C dot T H จากนั้นจะพบหน้าเริ่มต้นของเว็บไซต์ ด้านขวามือจะมีช่องสำหรับการสืบค้นแบบง่าย ซึ่งสามารถพิมพ์คำค้นลงในช่องนี้ได้เลยค่ะ จากตัวอย่างใช้คำค้นคำว่าไฟฟ้า จากนั้นคลิกปุ่มค้นหาค่ะ พบรายการทั้งหมด หนึ่งหมื่น กว่ารายการ ประกอบไปด้วยทรัพยากรสารสนเทศประเภทต่างๆ เช่น หนังสือ e-project บทความ ซีดี รายงานการวิจัย เป็นต้นค่ะ หรือหากต้องการการสืบค้นที่เฉพาะเจาะจง เราสามารถปรับแต่งการค้นหาได้ที่เมนู Modify Search ค่ะ ซึ่ง Modify Search เป็นการค้นหาแบบ Advanced Search ค่ะ ดังตัวอย่าง ซึ่งใช้คำค้นสองคำ ได้แก่ ไฟฟ้า และวงจร โดยสามารถปรับแต่ง field การค้นหา เป็น ชื่อผู้แต่ง ชื่อเรื่อง หัวเรื่อง โน้ต หรือจะเลือกเป็น Any Field ตามค่าเริ่มต้นก็ได้ค่ะ นอกจากนี้ยังสามารถ limit ผลการสืบค้น จาก Location ประเภท ภาษา ปีที่พิมพ์ รวมถึงสามารถ limit เฉพาะทรัพยากรสารสนเทศที่พร้อมให้บริการได้อีกด้วย เมื่อปรับแต่งเสร็จแล้วให้คลิกที่ปุ่ม Submit เพื่อทำการค้นหาค่ะ การค้นหาแบบ Advanced Search พบรายการทั้งหมด หนึ่งพัน กว่ารายการค่ะ การแสดงรายละเอียดของผลการสืบค้น สามารถดูรายละเอียดโดยการคลิกเข้าไปที่ชื่อเรื่อง โดยมีรายละเอียดดังนี้ค่ะ Item Location เพื่อดูว่าหนังสือเล่มนี้มีบริการอยู่ที่ห้องสมุดใด โดย บี ซี Main คือสำนักหอสมุดกลาง บี ไอ คือห้องสมุดวิทยาลัยเทคโนโลยีอุตสาหกรรม บี ซี เอ คือห้องสมุดคณะสถาปัตยกรรมและการออกแบบ บี ซี พี คือสำนักหอสมุดกลาง วิทยาเขตปราจีนบุรี และ บี ซี อาร์ คือสำนักหอสมุดกลาง วิทยาเขตระยองค่ะ Status คือสถานะของหนังสือเล่มนั้นๆ หากขึ้นคำว่า Check Shelf แสดงว่ามีตัวเล่มอยู่บนชั้นหนังสือ สามารถไปหยิบเพื่อมายืมได้เลยค่ะ แต่หากขึ้นเป็นวันที่ แสดงว่าหนังสือเล่มนี้มีผู้อื่นยืมอยู่ ซึ่งกำหนดส่งคืนจะเป็นตามวันที่ที่แสดงเลยค่ะ หากมีความต้องการยืมหนังสือเล่มที่ถูกยืมอยู่ หรือต้องการยืมหนังสือจากวิทยาเขตอื่น เราสามารถจองหนังสือด้วยตนเองเลยค่ะ การจองหนังสือให้เราไปที่รายการที่ต้องการ เลือกเมนู Request จากนั้นจะมีหน้าต่างให้เรากรอกรายละเอียดค่ะ ช่อง Your Name ให้เราใส่ชื่อและนามสกุล ภาษาไทยนะคะ ช่อง Barcode ให้เรากรอกหมายเลขสมาชิกห้องสมุดค่ะ ถ้าเป็นนักศึกษากรอกรหัสนักศึกษาได้เลยค่ะ Pick up Location คือห้องสมุดที่เราต้องการไปรับหนังสือ Date คือวันที่ที่จะมารับหนังสือ เมื่อเลือกเรียบร้อยแล้วให้กดปุ่ม Submit ได้เลยค่ะ เมื่อทำการจองสำเร็จ ระบบจะขึ้นคำว่า Your request was successful ในกรณีที่ไม่สามารถจองได้ ให้ติดต่อเจ้าหน้าที่ห้องสมุดตามช่องทางนี้เลยค่ะ สำหรับตอนต่อไป เราจะมาแนะนำเรื่องการยืมต่อหนังสือด้วยตนเอง และการแก้ไขข้อมูลส่วนตัว อย่าลืมติดตามกันนะคะ